ราคากลางเนี่ยมันคืออะไรครับทำไมต้องมีราคากลางครับ และเคยเจอไหมครับ เวลาเอาราคากลางไปซื้อวัสดุก่อสร้างเนี่ยแล้วมันซื้อไม่ได้ งงใช่ไหมฮะ แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ราคากลางเนี่ยครับคือเราจะเอาสเปคของผู้ออกแบบเนี่ยครับมาขอราคากลางๆของวัสดุที่ต้องมีข้อเปรียบเทียบนะครับอย่างน้อยเนี่ย3เจ้า อย่างเช่น สมมุติว่าเราซื้อสีเนี่ยครับทั้ง 3 เจ้า คุณสมบัติเนี่ยต้องเท่ากันเลยนะครับจะถูกเขียนอยู่ใน spec sheet ทั้ง 3 เจ้าเนี่ยครับแล้วเราก็ระบุลงไปเป็น vendor list ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับราคาของทั้ง 3 เจ้าเนี่ยครับจะเอามา weight กันเป็นราคากลางนะครับเพื่อใช้ในการใส่ไปใน BOQ นะครับเพื่อรวบรวม item ลงมานะครับแล้วเป็นราคาที่สามารถเอาไปก่อสร้างได้ลองนึกภาพสิครับเวลาทำราคากลางทั้งหมดเนี่ยครับมันต้องทำละเอียดมากเลยตั้งแต่พื้นฐานรากตอม่อเสาเข็มโครงสร้างสถาปัตย์ไปจนถึงหลังคา สมมุติว่าเราใช้หลังคาคอนกรีตยี่ห้อ A ยี่ห้อ B ยี่ห้อ C คุณสมบัติเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะฮะเราก็ต้องไปขอราคาใช่ไหมราคาออกมาว่าเอ้ยราคาตัวนี้มันเป็นราคาเท่าไหร่ในรายละเอียดเนี่ยมียังไงบ้างนะครับแล้วก็เอามาใส่ใน BOQ